เอา
เอายัง
เอาแล้ว
เอาแล้ว
นี่เอา
เอา
อุ่นใจเลย
เอา
น้ำแข็งมาติดไหม
เอายัง
แต่ว่ามันกับงานมันต่อเนื่อง
เพราะมันฝนตก
มาดูกัน
ฝนตกแห้งเลยอยู่เนี่ย
โอเค
ติดตามติดๆเลยเลย
ทีนี้นะครับ ก็จะมาแจกลอตเตอรี่คนละใบนี่อยู่ตอนนี้มีหกใบนะ สองสามสี่ห้าหก จริงๆแล้วก็คือว่าอยากให้ทุกคนอ่ะ
มีโชค
มีโชค
มีโชคไม่ให้เขาเลือก
ครับอยากให้อยากให้ทุกคนอ่ะถ้ารวยก็รวยด้วยกันนะครับ
โอเคครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่ประมาณหกคนนี่เนาะ ถ้ารวยรวยด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งกันถ้าถ้าเกิดได้หกล้านถ้าเกิดมาถูกหกล้านปุ๊บ
เราจะไปอาบอบนวดด้วยกัน
ผมจะแบ่งเลยหนึ่งคนละล้านคนละล้าน
กันเพื่อจะแย่ง
คนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ถ้าถูก ถ้าถือถ้าถ้าถูกสองตัว
จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลย
เราจะเจอกัน
ครับผม
เราจะเจอกัน
เราเรามายืนให้เห็นรูปหน่อยดิ
มามามา
ขยับมาใกล้ๆนะครับขยับมาใกล้ๆครับ
หกใบ
ผมมีส่วนไหมถ้าถ้าเราถูกเดี๋ยวเราจะมีส่วนไหม
มีหมดอาจารย์มีหมด
เดี๋ยวเราจะ เลือกกันเลยว่าใครจะจับได้ตัวไหน
เอาละทีนี้
โอ้โหเลยผมก็ดีใจผมไม่ได้ผมเป็นคนซื้อให้นะครับ ให้เป็นคน
ให้จับก่อนเพื่อน
ไปเลยผมมีแล้วผมมีแล้ว
อันจับก่อนเพื่อน
เอาเลย เอาเอาเอาอาจารย์รุนจับก่อนใครเลย
แล้วผมจะไปดูเลย
มันมือ
ไปครับคนแรกครับ จับไปแล้ว เอาใบเดียวครับใบเดียว
ดูดูหน่อยดูรูปด้วย
เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวค่อยโชว์ทีหลัง
ค่อยโชว์ทีหลัง
เออเดี๋ยวค่อยมาวัดกัน
รับไปเลยหกล้านครับคนที่สองครับหกล้าน
อาจารย์ไพรัตจับคนดีกว่าผมจับทีหลัง
เขาไม่ให้ทางนี้ คนที่สามครับมาแล้วครับหกล้านที่เป็นของคุณแน่นอน
โชว์โชว์หน้าให้ดูหน่อยโชว์หน้าให้ดูหน่อยเออโชว์หน้าให้ดูหน่อยเออ
อย่าลืมกันนะครับ ที่เราคุยกันไว้ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยเลขสวยงามมากเลย
เจ็ดอันครับ
เลขสวยจริงอ่ะ
สวยไหมสวยไหม
เอา
อัน
ถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวกู
โอเคครับผมขอให้เฮงๆรวยๆครับหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
จัดไปครับจัดไป
เยอะมากครับ
ขอให้เป็นบุคคลหนึ่งในประเทศไทยที่ ได้ออก
ละ
เหลือใครเหลือใครนะครับ
เหลือในรถ
เจ็ดอันครับเจ็ดอัน เจ็ดอันครับเจ็ดอันครับ มาครับมาครับมา
ไปให้จับเลยไปให้จับเลย
ครับ
เฮ้ยคุย
แป๊บหนึ่ง
อ้าวคุยผู้ใด
โทรบอกเมียเลยโทรบอกเมียเลย
นั่น ชอบเออสรัน
อะไรไม่เห็นด้วย
โอ้ย
หกล้านขอให้เป็นของ คุณ
ไปนั่งนั่ง
นะครับผมหกล้านขอให้เป็นของคุณนะครับ เปิดก่อน
จับรางวัลอยู่
คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้ายเหลือใคร
เดี๋ยวไปล้างเอาเจ้าเนี่ย
ผมบอก
ผมไม่เอานะครับแต่ว่าถ้าถูกมาผมขอมีเกียรติด้วยแล้วกัน
ไอ้นี่นี่ของเจ้านะของข่อยนี่ของข่อยนะ
ไม่ไม่อันนี้ก็ให้ให้
ให้ให้
เลยครับ
โอ้ชอบชอบ
หกล้าน
โอ้ชอบ ชอบมากเลยเลขนี้ชอบมากเลย อาเมสอชอบมากเลย
นะครับผม
โชว์โชว์โชว์
หมดไปแล้วครับหกล้าน
อาจารย์
ถ้าถูกมาปุ๊บผมจะแบ่งผมให้
เราจะดังไปทั่วโลก
อาจารย์
หาสถานที่อะไรเลย
ของผมเองนะ
อาจารย์
ผมจะไม่รู้จักคุณเลยนะแม้แต่วินาทีเดียว
ผมจะรู้จักทุกคนเลย
ผมจะไม่รู้จักคุณเลยนะ
ผมซัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อครับ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวอาจารย์ครับ เราจะไป
ถ่ายของกูดิ ของกูยังไม่ได้ถ่ายให้อาจารย์เขาดูเลยเป็นหลักฐาน ถ่ายถ่ายให้ผมดิ ของผมยังไม่ได้ถ่ายให้อาจารย์เขาดูเลย เนี่ยแหละ รางวัลที่หนึ่งมันอยู่นี่
ไหนเจ้าขอให้หกล้านเป็นของคุณนะครับผม
เราออกทีวีได้เลย
ผมจะทิ้งลอตเตอรี่ไว้แล้วผมรีบกลับบ้านเลย
เหมือนนี่นะ
ใช่
ครับของเครื่องของอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอบคุณมากเลย วันนี้นะครับ แจกคนละใบ คนละใบคนละหกล้านนะครับ บอกครั้งแรกในชีวิตเลย ผมแจกคนละหกล้านนะครับ ผมผมแจกไปแล้วนะครับ คนละหกล้านนะครับ
วันที่สิบเจ็ดเลขที่ออก
ใช่
สองเก้าศูนย์
แจกไปแล้วนะคนละหกล้านนะครับ ถ้ามีคนถูกรู้แน่นอนว่าเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเจอกันงวดนี้วันที่สิบเจ็ด
อ่า
สิบเจ็ดนั่นบ่
อ่า
อย่าไปว่าไหน ต้องไปฟ้องศาลถ่ายรูป